สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านข้างๆนั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองครับ โดยมีชาวต่างประเทศนะครับที่เข้าไปตั้งคำถามในเว็บไซต์ Quora ครับว่า คนไทยและคนลาวเนี่ยสามารถจะเข้าใจภาษาของกันและกันได้ดีเลยใช่หรือไม่ แล้วทำไมคนไทยและคนลาวถึงได้เกลียดกันมากนะครับอันนี้เป็นคำถามของชาวต่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Do Thai and Lao people understand each other's language very well? Why do they hate each other so much? ครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างประเทศกันเลยครับว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะครับมีทั้งชาวตะวันตกมีทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นผสมกันระหว่างต่างประเทศคนไทยแล้วก็คนลาวเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของชาวต่างประเทศที่เคยทำงานและเป็นนักข่าวและเคยใช้ชีวิตที่ประเทศลาวในช่วงปี 2011 ถึง 2014 ครับโดยเขาได้กล่าวไว้ว่า คนลาวจำนวนมากนั้นสามารถพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วโดยเฉพาะคนลาวที่มีฐานะร่ำรวย นั่นเป็นเพราะว่ามีการค้าและธุรกิจจำนวนมากแลกเปลี่ยนไปมาระหว่างพรมแดนไทยลาวรวมไปถึงความนิยมของช่องโทรทัศน์จากฝั่งไทยที่คนลาวนิยมรับชมกันเป็นอย่างมากในวงกว้าง คนไทยที่เกิดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนั้นจะถูกเลี้ยงให้พูดภาษาลาวซึ่งพวกเขามักจะเรียกกันว่าภาษาอีสาน ดินแดนอีสานนั้นเคยเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของประเทศลาว แม้แต่ผู้คนที่มีถิ่นที่อยู่เดิมจากที่นั่นเวลาที่ย้ายออกไปอยู่ที่ไหนก็มักจะรักษาเอกลักษณ์ทางภาษานั้นไว้เพื่อสื่อสารกับญาติผู้ใหญ่ของตน นอกเหนือจากกลุ่มคนที่กล่าวถึงแล้วมีคนไทยไม่มากนักที่จะสามารถพูดภาษาลาวได้ ภาษาของทั้งสองประเทศนั้นถือว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันมีความคล้ายคลึงกันทั้งในด้านของการออกเสียงและตัวอักษร และทั้งสองชาติต่างก็หยิบยืมคำศัพท์จากภาษาสันสกฤตมาใช้เยอะพอๆกัน ภาษาสันสกฤตนั้นคือภาษาลาตินแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นคนไทยและคนลาวก็มักจะสามารถสนทนาพูดคุยกันได้โดยพื้นฐาน ความเกลียดชังมักจะถูกแสดงออกจากคนลาวและคนไทยเนื่องจากสาเหตุหลายประการ อย่างแรกก็คือประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศไทยในการเป็นมหาอำนาจที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านในแง่ของความสัมพันธ์ นำไปสู่ความไม่พอใจของคนลาว อาณาจักรไทยนั้นเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญมั่งคั่งและมีอำนาจทางการเมืองสูงมากเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งสิ่งนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการสามารถเข้าถึงทะเลและการค้าขาย ขณะที่อาณาจักรต่างๆของลาวในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นอาณาจักรเล็กๆมักจะตกเป็นเมืองขึ้นของราชสำนักไทย ในปี 1820 เมื่ออาณาจักรลาวได้ต่อต้านการปกครองของไทย ทางไทยก็ได้ส่งกองกำลังทหารเข้าโจมตีกรุงเวียงจันทร์แล้วเผาทิ้ง เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นที่จดจำในวงกว้างและส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคนลาวในปัจจุบัน นอกจากนี้ในประวัติศาสตร์หลังจากนั้นในระหว่างสงครามเย็น ประเทศลาวได้กลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ และประเทศไทยนั้นได้กลายเป็นสมาชิกประเทศสำคัญของกลุ่มประเทศทุนนิยม สิ่งนี้เองที่นำไปสู่การปะทะกันตามชายแดนหลายครั้งหลายคราว จนเกิดความตึงเครียดสูงขึ้นมากระหว่างสองประเทศ มันมีข้อพิพาททางพรมแดนที่ลุกลามกลายเป็นสงครามสั้นๆในช่วงทศวรรษที่ 1980 ประเทศลาวยังคงเป็นประเทศที่ถูกปกครองโดยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ซึ่งถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่ออิทธิพลและอำนาจของสถาบันกษัตริย์ไทย ความไม่มั่นคงทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนั้น มักจะถูกมองว่าเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงระบบที่ถูกล้มไปในประเทศลาว นอกจากนี้ต้องบอกว่าประเทศลาวนั้นมีการค้าขายแลกเปลี่ยนกับประเทศไทยอย่างมหาศาล และคนลาวจำนวนมากก็ถือว่าไทยนั้นเป็นเพื่อนและครอบครัว คนไทยจำนวนหนึ่งอาศัยอยู่ในประเทศลาวโดยเฉพาะในเมืองหลวง และคนลาวจำนวนมากก็อพยพย้ายถิ่นฐานไปประเทศไทยตลอดช่วงระยะเวลาในประวัติศาสตร์ ประเทศไทยและประเทศลาวมีภาษาที่คล้ายคลึงกันมากพอที่จะเข้าใจกันและกัน โอเค นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นมีจุดกำเนิดเดียวกัน และต่างก็หยิบยืมคำมาจากภาษาสันสกฤตเหมือนกัน คนลาวส่วนใหญ่นั้นจะต่อต้านคนไทยโดยทั่วไป พวกเขามักจะวิพากษ์วิจารณ์การเมือง ความเจริญมั่งคั่ง ความโลภ และการเป็นคนหลอกลวง อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็นับว่าคนไทยเป็นหนึ่งในเพื่อน ความเห็นถัดไปครับมาตอบกลับความคิดเห็นแรกครับ โดยบอกว่า ที่คุณกล่าวมาก็ถูกต้องเกือบทั้งหมด ยกเว้นเรื่องหนึ่งก็คือ ไทยและลาวไม่ใช่ภาษาที่มาจากสันสกฤต พวกเขาเพียงแต่หยิบยืมคำศัพท์มาใช้เท่านั้น ไทยและลาวนั้นเป็นภาษาในตระกูลไทยกระได และมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ขณะที่ภาษาสันสกฤตนั้นเป็นตระกูลอินโดยูโรเปียน ความคิดเห็นถัดไปครับได้บอกว่า คำถามของคุณนั้นเป็นคำถามที่เกิดจากมุมมองของคนภายนอก แต่คุณขาดการตรึกตรองถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์ในภูมิภาค ซึ่งทำให้มุมมองของคุณนั้นไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ราชวงศ์จักรีที่ได้ปกครองสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน เป็นกลุ่มคนที่มีเชื้อสายจีนและมอญ และพวกเขานั้นไม่ได้มีเชื้อสายที่เกี่ยวข้องกับไทยหรือลาว กลุ่มภาษาและผู้คนที่อพยพมาจากตอนใต้ของจีนมากกว่า 1,000 ปีที่ผ่านมาคือคนลาวไม่ใช่คนไทย ไทยหรือคนไทยยังไม่ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว ชาวจ้วงในประเทศจีนปัจจุบัน ยังคงเรียกตัวเองว่าลาว ไม่ใช่เรา ตัวรอเรือไม่มีในตระกูลภาษาไตกระได นอกจากนี้คำว่าเราไม่ได้แปลว่าพวกเรา แต่หมายถึงบุคคล มีเพียงคนไทยเท่านั้นที่เรียกกลุ่มคนเดียวกันว่าเรา ขณะที่ในตระกูลภาษาไทยกระไดนั้นออกเสียงว่าเฮา แล้วก็มีคนไทยมาตอบกลับความคิดเห็นครับบอกว่า อีสานนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของเวียงจันทร์และจำปาสัก ประเทศลาวนั้นถูกสร้างขึ้นหลังจากสงครามฝรั่งเศสสยามในปี 1893 ในฐานะการเป็นรัฐอารักขาของฝรั่งเศส และอีสานก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐนั้น ความเห็นถัดไปครับมาบอกว่า คนเชียงใหม่และคนล้านนาเขาพูดภาษาอะไรกัน และความคิดเห็นแรกก็มาตอบกลับครับว่า ตอบตรงๆเลยฉันไม่รู้ ความรู้ส่วนใหญ่ของฉันในภูมิภาคนี้เกี่ยวข้องกับคนลาว ความเห็นถัดไปครับได้มาบอกว่า เชียงรายและเชียงใหม่คือล้านนา และพวกเขาแยกออกมาจากเชียงทอง ซึ่งในปัจจุบันคือหลวงพระบาง พวกเขาพูดภาษาลาว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเชียงใหม่ถึงแปลว่าใหม่ คำว่าเชียงหรือเซียงเป็นภาษาลาว หมายถึงยอดเหนือหรือหมายถึงยอดเขา เชื้อสายของพระมหากษัตริย์แห่งล้านนาสามารถย้อนไปได้ถึงเมืองเชียงตง ซึ่งเป็นเมืองที่มีอายุมากกว่า 1,400 ปี และมีมาก่อนอาณาจักรของคนไทย มันคือเมืองหลวงของอาณาจักรเซียงขวาง ความคิดเห็นถัดไปครับได้บอกว่า ภาษานั้นคล้ายกันมาก ยกเว้นความแตกต่างของความหมายของคำศัพท์หลายๆคำ อย่างเช่นคำเรียกชื่อผักหรือสีต่างๆ ในมุมมองของคนไทย พวกเขาไม่มีความเกลียดชังต่อคนลาว นับตั้งแต่พวกเขานับถือกันเป็นพี่น้อง ซึ่งถูกคั่นกลางโดยแม่น้ำโขง และอุดมการณ์ทางการเมืองของรัฐบาล อย่างไรก็ตามความรู้สึกไม่ดีของคนลาวที่มีต่อคนไทย ก็คือความจริงที่ว่าประเทศไทยนั้นมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองมากกว่า และพระแก้วมรกตถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่กรุงเทพ รวมถึงประวัติศาสตร์ของคนลาวที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคนไทย ความเห็นถัดไปครับเป็นความคิดเห็นของคนลาวครับ โดยเขาได้มาตอบไว้อย่างยาวเลยครับว่า ผมเป็นคนลาว ผมสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ประมาณ 90% คำถามที่ว่าทำไมพวกเขาถึงเกลียดกันมากนัก ผมรู้ว่าคนที่ตั้งคำถามนั้นคิดอะไรอยู่ในใจ เพื่อที่จะให้คำตอบ ความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศที่มีบรรพบุรุษร่วมกัน ความหมองมัวระหว่างกันนั้นเป็นคำที่ใช้ได้ แต่ถ้าใช้คำว่าเกลียดชังกันนั้นไม่ตรงซะทีเดียว ในระยะแรกนั้นอาณาจักรลาวล้านช้าง แตกออกเป็น3อาณาจักรเล็กๆ และตกอยู่ภายใต้เจ้าประเทศราชก็คือไทยสยาม พวกเขาจำเป็นที่จะต้องนำชาวนา ไพร่ ทาส ให้ไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ระหว่างอยุธยากับกรุงเทพ ในเวลานั้นอยุธยาและดินแดนทางตอนเหนือของสยามถูกปกครองโดยพม่า หลังจากที่สยามได้ยึดเอาเมืองหลวงคืน บางส่วนของพวกเขานั้นก็เดินทางกลับบ้าน และบางส่วนลงหลักปักฐานที่นั่น คุณสามารถพบลูกหลานที่สืบเชื้อสายโดยตรงได้ที่นั่นในทุกวันนี้ ในระยะที่2 หลังจากการลุกขึ้นเป็นกบฏของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ กองทัพสยามได้ยกเข้าเผาทำลายอาณาจักรเวียงจันทร์จนหมดสิ้น และจับชาวเมืองทั้งหมดให้ทิ้งเมืองทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงไปเป็นทาสและชาวนา โดยไม่อนุญาตให้กลับถิ่นฐานเดิม สยามมีอำนาจเหนือดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ของที่ราบสูงโคราชอย่างเบ็ดเสร็จ อาณาจักรสยามยังคงต้องการกำลังไพร่ทาสมากขึ้นกว่าเดิมในการทำงานและการปลูกข้าวในดินแดนเหล่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มออกตามล่าและกวาดต้อนผู้คนในตอนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ ก็คือที่ราบสูงเชียงขวางของลาว ชาวอีสานส่วนมากในปัจจุบันนั้นมีบรรพบุรุษหรือต้นตระกูลมาจากอาณาจักรเวียงจันทร์ คนไทยเรียกพวกเขาว่าลาวอีสาน แต่ในจังหวัดต่างๆที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงเทพ พวกเขายังคงเรียกกลุ่มคนเหล่านั้นว่าลาวเวียง เพราะฉะนั้นเมื่อคนไทยไม่พอใจหรือต้องการดูถูกคนอื่นๆ พวกเขามักจะใช้คำว่าลาว สำหรับคนไทยนั้น สถานะของคนลาวไม่ได้สูงไปกว่าวัวควาย ทั้งคนลาวและวัวควายต่างก็ทำงานหนักในนาข้าว และนั่นก็คือทั้งหมด 3. เจ้าอนุวงศ์ในฐานะของลูกกษัตริย์ พระองค์ถูกจับเป็นองค์ประกันที่กรุงเทพพร้อมๆกับพระเชษฐาอีก2คน การเติบโตที่นั่นได้ทำให้เขากลายเป็นนักรบ และช่วยแม่ทัพไทยทำสงครามในหลายสมรภูมิ จนสามารถยึดอยุธยากลับคืนมา แม่ทัพคนดังกล่าวนั้นได้กลายมาเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยในเวลาต่อมา ในฐานะของเชื้อสายกษัตริย์ พระองค์ได้ถูกปล่อยตัวและกลับมาปกครองเวียงจันทร์ หลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็เริ่มลุกขึ้นต่อต้านอาณาจักรไทย ทั้งที่พระองค์ก็รู้ดีถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทย และฝ่ายลาวก็ไม่ได้มีกองทัพที่จะไปทัดเทียมได้ แต่ทำไมพระองค์ถึงยังลุกขึ้นก่อการกบฏจนนำไปสู่การทำลายล้างอาณาจักรของพระองค์เอง พระองค์ได้กลายเป็นผู้ก่อกบฏ ถูกจับและถูกขังรวมกับพระราชวงศ์ของพระองค์ ในกรงเหล็กหน้าพระราชวังที่กรุงเทพเป็นเวลา7วัน หลังจากความทุกข์ทรมาน พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ลงในวันที่ 8 เหตุผลเดียวที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นก็คือ ถ้าหากพระองค์ไม่ทำอะไรเลย ประชากรของพระองค์ในวันหนึ่งก็จะพูดภาษาไทยสยามกันทั้งหมด ลาวก็จะหายไป พระองค์จึงยอมเสียสละชีวิตของตนเอง คนลาวนั้นมีความยินดีในการเข้ามาของฝรั่งเศส เพราะพวกเขารู้ว่าภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส สักวันหนึ่งพวกเขาจะเป็นอิสระ ตรงกันข้ามกับการอยู่ภายใต้การปกครองของไทยสยาม 4. คนลาวในปัจจุบัน แม้ว่าพวกเขานั้นจะสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกเจ็บลึกๆอยู่ในใจเสมอ ในสังคมของผมท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆและคนรู้จัก พวกเรานั้นให้ความเคารพคนไทย ปฏิบัติตัวต่อพวกเขาเหมือนญาติห่างๆ พวกเรามักจะเชิญพวกเขามาในงานอีเวนต์ต่างๆ และเราก็มักจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันอยู่เสมอ แต่ถ้าหากเป็นการออกไปกินเบียร์ พวกเราจะไม่ไปกับเขาเด็ดขาด ในทางตรงกันข้าม พวกเราชอบออกไปเที่ยวหรือไปดื่มกับคนอีสาน เพื่อนของผมจำนวนมากนั้นแต่งงานกับสาวอีสาน ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นที่ยาวไปหน่อย แต่หวังว่ามันจะสามารถช่วยให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้น ว่าทำไมพวกเราถึงมีความใกล้ชิดและมีความเหินห่างกันในเวลาเดียวกัน ปล.ผมไม่ได้เป็นพวกโปรคอมมิวนิสต์นะ ตั้งแต่ปี 1976 ผมก็เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ผมรู้ว่าคนไทยที่มีความเข้าใจหรือมีการศึกษาที่ดี ก็มักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนลาว คนไทยนั้นปฏิบัติกับเราอย่างเคารพ สุภาพและให้เกียรติ เช่นเดียวกับที่เราปฏิบัติต่อพวกเขา ความคิดเห็นถัดไปครับเป็นของคนไทยครับโดยบอกว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันเกลียดทุกครั้งที่มีคนใช้คำว่าลาวในการด่าทอผู้อื่น มันแสดงให้เห็นถึงความไม่รู้อะไรเลย ไม่มีการศึกษา และทำให้ตัวเองดูแย่ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนกัมพูชาครับโดยเขาบอกว่า ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเกลียดกันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าคนไทยนั้นชอบดูถูกคนลาว เนื่องจากคนลาวนั้นยากจนกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติ ความเห็นถัดไปครับได้บอกว่า ในฐานะของคนไทยผมคิดว่าคนลาวนั้นเข้าใจภาษาไทยมากกว่าภาษาอื่นๆเป็นเพราะว่าอิทธิพลของสื่อไทยในประเทศลาว แล้วใครบอกเหรอว่าเราเกลียดกัน และความคิดเห็นสุดท้ายในวันนี้ครับได้บอกว่า ผมเป็นคนเวียดนามและผมรักประเทศลาวปีหน้าผมจะไปเที่ยวลาว เวียดนามและลาวนั้นไม่เคยมีความขัดแย้งกันในอดีต ปัจจุบันเวียดนามและลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากผมรู้มาว่ารัฐบาลเวียดนาม และคนเวียดนามได้มอบสิ่งปลูกสร้างที่มีคุณค่าไว้ในลาวจำนวนมาก โรงเรียนโรงพยาบาลสะพานถนนหรือแม้กระทั่งอาคารรัฐสภาของประเทศลาวที่มีมูลค่าถึง100ล้านดอลลาร์สหรัฐ ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นนะครับของชาวต่างประเทศรวมถึงของคนลาวคนเวียดนามคนกัมพูชาและบางส่วนจากคนไทยด้วยครับที่มีต่อคำถามที่ว่าคนไทยและคนลาวเนี่ยเข้าใจภาษากันดีแต่ทำไมเขาถึงเกลียดกันมากนะครับสำหรับใครที่รับชมแล้วรู้สึกชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่เราตั้งใจทำมาฝากกันในอนาคตข้างหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ